สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมาดู โอ้ยร้อนเพื่อนๆร้อนมากจะมาดูต้นไม้เพื่อนๆมองเห็นเนาะ นี่ป้าอ้อยก็จะพยายามมาให้เห็น วันนี้ป้าอ้อยก็จะมานี่แหละเพื่อนๆจะมาอันนี้ขยับต้นไม้อะไรล่ะขยับต้นไม้ <laughs> มาแยกนอต้นไม้ไงเพื่อนๆ แยกนอไอ้ที่ป้าจอมไว้อะเพื่อนๆที่ป้าจอมไว้ป้าอ้อยก็จะมาแยกนอเข้าให้เอามาใส่กระถาง เพราะว่ามันเป็นบอนที่แบบมันก็หายาก เป็นบอนแพงนั่นแหละป้าอ้อยซื้อมาแพงแต่ใครจะซื้อแพงป้าไม่รู้เลยเนี่ย มีแต่คนถามว่า มีเพื่อนๆโทรมาถามป้าอ้อยนินละเอกอะ ค่ายไหมเท่าไหร่ป้าอ้อยก็บอกว่าป้าอ้อยเนี่ยมีต้นมันไม่ใช่ต้นลูกนะเพื่อนๆมันก็คือบอนมีหัวนะจ๊ะ หัวก็ใหญ่กับลูกมะนาวอีกนะ เอ้ยไม่ใช่ใหญ่กับลูกมะยมเพื่อนๆเนี่ยเท่าๆสัก แต่ไม่รู้ว่ากระปูมันมานานก็เนี่ยมันมีนอค้างๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นนอไหมเนี่ย ค่ายตอนนั้นนะไม่มีใครซื้อเนี่ยป้าอ้อยค่ายต้นตอนนั้นซ่องลอยมั้งไม่มีใครซื้อเลยเนี่ยก็จนมันมีนอเนี่ยมันมีซ่องต้นเนี่ยนินละเอกอะ มันเป็นบอนมีหัวใหญ่ เนี่ยเพื่อนๆก็ดูป้าอ้อยเลี้ยงเนี่ยจนล้าเขาขึ้นมาเคี่ยวหมดแล้วเนี่ย ที่บอกว่าต้นเล็กก็คือไม่ใช่ต้นลูกจ้ะมันเป็นไม้แยกนอออกมาเนี่ยป้าอ้อยเอามาเลี้ยง มีซ่องต้นเนี่ยถ้าใครจะเอาเนี่ยนินละเอกอะป้าอ้อยค่ายซ่อง150เนี่ย ต้นละซ่อง150นี่คือให้ดูวันนี้เอามาให้ดูก่อนแต่เดี๋ยว ถ้าเกิดมีคนเอฟป้าอ้อยก็จะค่ายไปเลยเนี่ยให้ดูความสมบูรณ์เนี่ยรากเลิกเข้าในเห็นปะแล้ว เลี้ยงมานานแล้ว ต้นแม่ต้นใหญ่นั่นน่ะป้าอ้อยก็ไม่ได้ค่ายหรอกก็เสียดายอันที่จริงนี้ก็จะเอาไว้ตั้งแม่นะพูดถึงว่า <laughs> เสียดายเหมือนกันเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะเรื่องนินละเอกนี่แหละก็มีต้นไซส์ประมาณนี้เนี่ยให้เพื่อนๆดูนี่นะจ๊ะ มันไม่ใช่ลูกนะมันเป็นไม้แยกนอกมีหัวใหญ่แล้วตอนนั้นน่ะไม่ใช่หัวเล็กๆป้าอ้อยก็จำไม่ได้ แต่ไม่ใช่เท่าลูกมะยมหรอกใหญ่เท่ามะเขืออย่างเงี้ยนะลูกมะเขือเราเก่งเงี้ยแหละเพื่อนๆแล้วป้าอ้อยนะเอฟบอลมาเพื่อนๆเนี่ยเอฟมาจอมทัพ ของตัวเองก็มีแหละแต่ก็อยากจะเอฟ ก็บอกเลยก็จะเอฟทั้งนั้นแหละแบบให้มันไล่ทีไล่บ้านเพื่อมาเปรียบเทียบของตัวเองนี่ของตัวเองก็จอมทัพนี่เพื่อนๆที่ป้าอ้อยแยกนอจากจอม วันนั้นเพื่อนๆจำได้ไหม ยังไม่ได้อาทิตย์นึงเลยนะเพื่อนๆป้าอ้อยบอกแล้วพอแยกนอมาใส่กระถางนี้ใส่กระถาง6 นิ้วดูต้นเข้า แยกพร้อมกับพะโมคลาเพื่อนๆจำได้ปะนี่ดูพะโมคลาป้าอ้อยดิ เนี่ย นี่ มันขี้เล่ตรงไหนแล้วเนี่ยหมายป้าจอมแล้วแยกนออันนี้หมายผ้าฉินเพื่อนๆเห็นชัดไหม ความแตกต่างเพื่อนๆว่าแตกต่างกันไหมเนี่ยเห็นปะ เนี่ย ให้ดูชัดๆความแตกต่างเพื่อนๆนี่อยู่กระทั่ง4 นิ้วให้ดูลำต้น ลำต้นแตกต่างกันไหมล่ะอันนี้ไม้ป้าจอมอันนี้ไม้ผ้าชิ้นนี่ป้าอ้อยเอฟมาอันนี้ข้องป้าอ้อยเอง ข้องป้าอ้อยเองป้าอ้อยผ้า ป้าจอมมาแล้วก็เนี่ย เป็นแบบเนี้ยวันนั้นมันมีต้นเดียวไงแล้วป้าอ้อยก็แงะเพื่อนๆแงะเนี่ยแล้วก็มาปลูกในกระถางนี่ นี่ยังไม่ได้อาทิตย์เลยนี่ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะจอมทัพ แล้วนี้ก็คือพะโมคลา เนี่ยถ้ามันขึ้นเดียวๆเนี่ยแล้วเราเอามาป้าจอมนะเอ้ยเราเอามาแยกนอกเพื่อนๆเข้าก็จะโตไหวขนาดนี้เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ้าค่ายก็ค่ายได้แล้วเนี่ยเห็นป่ะพะโมคลาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยถ้าค่ายก็ค่ายได้แล้วนะ นี่จอมทัพถ้าค่ายก็ค่ายได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ค่ายซึ่งก็เป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะเพื่อนๆเพราะว่าป้าอ้อยแยกไอ้นี่ไปแยกนอกไป เดี๋ยวพอตั้งอย่างเงี้ยไปตั้งนอกตู้ถ้ามีใครหลับป้าอ้อยไปเนี่ยไปตั้งนอกตู้เขาก็ไม่ตายอยู่แล้ว เอาไปตั้งนอกตู้ สัก2 เดือนมีหัวใหญ่เพื่อนๆขยายพันธุ์ได้อีกเนี่ย แล้วก็คุณนา <laughs> ลูกไม้ที่อุตส่าห์ข้อแบ่งอะอยากได้เป็นกอคุณนาป้าอ้อยก็ให้ไม่ว่าแล้วที่ใครๆเขาก็อยากได้เป็นกอไปเนาะไปข้อแยกของเขาเนี่ยของป้าอ้อยก็ขึ้นอีกคุณนาเนี่ย <laughs> แต่มันซี่นี้ไงมันไม่ได้มีหลายจุดเหมือนของคุณนาเนี่ย คุณนาถ้าได้ไปก็เหมือนกันหรือใครก็เหมือนกันที่นั้นบอลฟอร์มกอป้าอ้อยเพื่อนๆก็ไปเนี่ยชอบเอาเป็นต้นเนี่ยพอมาปลูกแล้วมันก็จะโตไวแบบนี้ป้าอ้อยก็เคยบอกแหละถ้าเอาไว้อย่างนี้เมื่อมันแย่งอาหารกันกินไงจ๊ะเพื่อนๆมันก็จะไอ้นี้แต่ถ้าเกิดคนชอบว่ามันสวยฟอร์มกอมันสวยอ่ะนี่เห็นไหม ขึ้นมานี่ใบห่ออีกใบไม้ เนี่ยลูกไม้เนี่ยมันตั้งไว้นี่พิษจากแม้เลยนะเนี่ยคนละซี่กับแม้เลยนี่คือลูกไม้กองแล้วนะนี่เห็นมาขึ้นมา นี่แหละ ก็แงะเอามาแล้วปลูกแบบนี้นี่อันนี้คือจอมทัพของป้าอ้อย นี่แหละป้าอ้อยก็เลยจะมาเล่าให้ฟังแบบนี้ พอป้าอ้อยได้บอกแล้วไม่พลาดชิ้นแล้ววันนี้ป้าอ้อยก็จะมาเนี่ยมาแงะนอต้นนี้ ต้นนี้มีนามว่าเพชรเจสซี่เพื่อนๆนี่ แต่มันออกมามันไม่มีป้ายเลยแต่แม้มันอนนป้ายนะจอมขึ้นมามันก็ป้าย มีด่างอยู่แต่เนี่ยมันชื่อเพชรเจสซี่เพื่อนๆแต่มันไม่ด่าง แต่ป้าอ้อยก็จะมานั้นแล้วเนี่ยถ้ามันเนี่ยป้าถ้ามันขึ้นนอเดียวมันจะใหญ่มากเลยเนี่ย แล้วก็ต้นนี้คือคุ้นไก่ นี่คุ้นไก่เนี่ยป้าอ้อยก็จะมาแยกเนี่ยนอน้องเขาเพิ่งจะแพร่มขึ้นมาเนี่ยถ้าเรามาแยกเนี่ยน้องมันโตขึ้นมาเราก็มาแยกเข้าอีก เนี่ยวันนี้ก็จะมาแยกซ่องต้นนี้ ใส่กระถางแล้วก็นี่ก็คือคุณแพนเนี่ยดูหัว คุณแพนเนี่ยเห็นปะเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เอาไว้ให้เขาใหญ่อีกหน่อยถ้าเกิดเรายากนั้นเราก็แงะตามจอมเนี่ยโหแล้วนี่โอ้โหขึ้นเป็นน้ำหมดเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่ด้วยความไอ้นี้เห็นป่ะนี่นออ้วนอ้วนทั้งนั้นเลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย นี่แหละมันดีอย่างนี้นี่เองนะเนี่ยหมายป้าจอมเราก็แยกเอาเพื่อนๆแยกเอา มันก็จะมีหัวในที่สมบูรณ์มันก็จะขึ้นมาโตใหญ่แข็งแรงแบบนี้อันนี้หัวไม่ใหญ่เท่าลูกไม้เมื่อกี้นะเห็นไหมแต่เข้าก็เห็นไหม ขึ้นมาต้นอ้วนสมบูรณ์ดีคุ้นไก่นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเท่าลูกมะนาว เข้าก็ขึ้นมาสมบูรณ์ปลาย ด่างปลายจอมเข้าก็ขึ้นมาปลายแต่นอนกินป้าอ้อยก็ตัด ไม่แพงเขาบอกคุ้นไก่เนี่ยผ้ายากมากเลย ใช่ปะเพราะว่าพอผ้ามามันชอบแห้งเป็นนกสุดแสวงใช่ไหมเขาเรียกนกสุดแสวงนี่เพื่อนๆที่เนี่ยพออ้อยออกมาเนี่ยป้าจอมเนี่ยขึ้นมาแล้วเป็นลูกไม่แพงเหมือนต้นแม่เดะนี่ได้แล้วนะหนึ่งต้น มันจะมีนอนหน่อยระบาดเลยนะเพื่อนๆนี่ไง เนี่ยนี่มันมีนอนหน่อยระบาดเลยเนี่ย นี่ขี้นอนหน่อยนี่เห็นไหม เดี๋ยวเย็นนี้ต้องเอาหนามขี้เท้าแล้วเมื่อคืนไม่ได้แช่ด้วยนะ จะต้องลดแต่เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนดินให้เข้าแล้วเดี๋ยวจะปลูกเอาละเนี่ยเรายังพูดพร่ำทำเพลงนี่นะให้ดูนี่พระโมคคัลลาเพื่อนๆไม่สวยตรงไหน จอมทัพไม่สวยตรงไหนนี่แยกได้อาทิตย์นึงยังกลับไปดูคลิปที่เพื่อนๆลองกลับไปดูคลิปที่ป้าอ้อยทำป้าอ้อยว่ายังไม่ได้อาทิตย์เลยนะ ใช่ไหม เนี่ยดูโอ้โหพระโมคคัลลายังสวย จอมเข้ากับเพิ่งจะขึ้นมานะจอมพระโมคคัลลานี่คือแบบล้มไปเลยเพื่อนๆ <laughs> ไม่ตั้งเด้แต่เพชรเจ็ดซี่นี่ขึ้นมาซ่องใบซ้ำใบแข็งแรงดีเหมือนเดิมเพื่อนๆ ป้าอ้อยโดยมากถ้าป้าจอมป้าอ้อยจะปาดแบบเกือบครึ่งหัวไม่ได้ปาดมิ่นเพื่อนๆจะปาดไม่ค่อยเยอะหรอกจะเอาแม่เข้าไว้เยอะ ว่าแล้วเราก็ยังมาพูดมาก เรามาแยกกันเพื่อนๆ ถ้าชินผ้าก็จะเป็นแบบไหนละดูทีนี้นะเห็นปะล่ะจอมทับซี่ก็ซีดไม่แดงแล้วเลียงเมื่อไรมันจะแดงมันจะเงามันจะวับเมื่อไรมันจะสวย โอ้โหก็ต้องรอนานนะเมื่อคุณซี่เขาจะคงไก่ทองประเสริฐป่ะอ้อยนะเจ็บหัวใจไม่ผ้าแล้วนะไม่ผ้าแล้วนะ ใครชอบมาชวนห้าป่ะอ้อยผ้าไม่ผ้าแล้ว จริงป่ะอ้อยไม่ผ้าหรอกป่ะอ้อยป้าจอมเอาอย่างนี้แหละ ขนาดป้าอ้อยก็มาแงะแงะแล้วก็แบ่งปันจำนวนให้เพื่อนๆอย่างนี้แหละ เพื่อนๆคนไหนไม่ซื้อตอนนี้นี่ดินก็คือดินบ้าใบก้ามปูป้าอ้อยนี่แหละมากกว่าแล้ว ใส่ขี้เท้าไว้เสร็จสับเรียบร้อยเพื่อนๆไม่ต้องใส่อีกเปลือกไข่ใส่แล้วเรียบร้อยมากไปแล้วมากมันพร้อมกันเลยเดือด นี่คุณไก่ เนี่ยวิธีนั้นก็นี่ไงปาดไปเลยบอกไว้ก็จะปาดลงตรงหัวไปนี่แหละ หัวเข้านี่แหละปาดลงไปลึกๆไปนู้นน่ะ มันก็แคะเข้างัดเข้าขึ้นมา โอ้ยขี้ดินกระเด็นกระดอน อึบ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 นี่เพื่อนๆเราก็จะได้ลากเข้ามาด้วย ก็ให้ดูชิ้นเนี่ยก็จะได้ชิ้นหัวออกมาแบบนี้ ปาดเข้าให้มันติดเนื้อติดนั่งมามั้งเพื่อนๆ บางคนเข้าก็เอาปูนแดงทานะป้าอ้อยไม่ทาหรอกปลูกเลยอันนี้ป้าอ้อยก็ไม่ได้ทานะจอมทับกับไอเนี้ยปลูกเลยเพื่อนๆน้องไม่เป็นอะไร แต่น้ำก็อย่าไปแช่เขาแช่ชัดจัดอุ๊ยอุ๊ยลม รดน้ำก็คือพันๆเช้าเย็นไม่ใช่เช้าเย็น รดเช้าป้าอ้อยรดเช้าทีเดียวไม่เคยรดเย็น <laughs> นั่นแหละป้าอ้อยก็รดเช้าฉีดเอาแค่พันๆไม่ได้เอาจริงจัง ถ้าต้นไหนที่ปลูกไม่ไหม้ป้าอ้อยก็จะไว้ ทีหนึ่ง พอนั้นเราค่อยมารวมกันเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเราก็ปลูกทันลงไปเท่านี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยได้ละคุ้นไก่ละหนึ่งต้นเพื่อนๆ เห็นปะจ๊ะอันนี้เราก็ฟังเข้าไว้เหมือนเดิม นี่ รอให้น้องนุ่งน้องน้อยออกมา ได้อีกสักสองต้นสามต้นก็ยังดีฟังมันไว้อย่างนี้แหละเพื่อนๆช่วงเนี้ยมันไม่ค่อยขึ้นมันขึ้นช้ามันหน้าหนาวเราก็เข้าใจธรรมชาติของเขา เดี๋ยวพอหน้าร้อนหน้าแรงเขาก็แตกนอกขึ้นมาเองนะเพื่อนๆน้ำอยู่ใกล้มือพอดีเพื่อนๆเวฟ นี่ เสร็จก็จุ่มน้ำไว้เนี่ยให้เข้า ได้ดูดซับน้ำในนี้ นี่ต้นต่อไป ต้นต่อไปเราก็เราป้าอ้อยก็ละเมอเพ้อพบ จะมาปลูกต้นไม้นี้ ไม่ได้เอากระถางมา เฮ้ย ห้าแต่กระถางปลูกคุ้นไก่เพื่อนๆ จะมาปลูกลูกไม้ ลูกไม้แบงแหละมันอยู่ในดินป้าอ้อยไปซื้อมามันค่ายนะเพื่อนๆป้าอ้อยบอกแล้วชอบไม้กาซี่เนี่ยเพื่อนๆห่วมยุ่งอย่างนี้นะผ้าไปเลยเนี่ยครึ่งนึงนี้เนี่ย ครึ่งนึงเนี่ยไม่ต้องไปวอรี่เสียดายเข้า เข้าขึ้นมา โอ้โห เพื่อนๆเข้าขึ้นจากข้างล่างอ่ะ ตายแล้ว นี่ เข้าขึ้นจากใต้ขึ้นมาไอ้นี้ก็ไม่มีเลยนี้ก็ไม่มีจะรอดไหมล่ะ โอ้โหเสียดายอะ จบเลย มันขึ้นอยู่ใต้ล้างแล้วนะเพื่อนๆป้าอ้อยก็อุตส่าห์ว่าไม่นานไม่ยากจะไอ้นี้เข้า เออฟังเข้าลงไปไหมเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะลองฟังดินดูนะเพื่อนๆไม่มีอะไรติดเลยอะ ยากจะลองหายอะ เสียดายนี่แหละบางทีมันขึ้นจากใต้ล้างขึ้นมานะเพื่อนๆเราก็ไม่เห็น จะเป็นปะเนี้ย ถ้าไม่เป็นก็ตายแล้วแหละเพื่อนๆคนเรามันต้องมีพาร์ทใครมันจะมาไอ้นี้ เจ็บใจจังเลยไม่ใช่ว่ามือไม่ดีนะป้าอ้อยก็ทำเหมือนไอ้นี้แหละ แต่มันไม่ หัวมันขึ้นมาจากข้างล่างไงเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ผ้าชิ้นผ้าไปยันสุดโคนแล้วมันมีให้แต่นี้แต่มันมีตานอนี่กำลังขึ้นเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆเราต้องฟังเข้าไปอีกอย่างเดิม ฟังเข้าลงไปอย่างนี้แหละ นี่ เหมือนเดิมเดี๋ยวเข้าคงขึ้นมา เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาไปผ้าไอ้นี้สักหน่อย ไปทาปูนแดงนี่แหละเพื่อนๆเนี่ยเนาะ ฟังเข้าไปอีกโอ้โหป้าอ้อยเสียดายมากเลยแล้วมันจะเป็นบอกก็ไม่รู้นี่ มือก็ฮิจะไปโทษมือไม่ได้เพราะเราไม่เห็นที่เราไม่ได้หลือออกมาไอ้ขันไปหลือเอาเป็นหัวออกมาแล้วมาผ้าน่ะป้าอ้อยเคยทำมันชอบเช่าไงเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยมานั่นเนี่ยพอเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ยกขึ้นมาเนี่ยตั้ง วางไว้ตามนี้ได้เลย อันนี้ก็เนี่ยป้าอ้อยจุ่มน้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็นี่ เพื่อนๆที่รัก นี่ดู มันค่ายป้าอ้อยมาอย่างเงี้ยนะไอ้เจ้าแบงค์อะ <laughs> ป้าอ้อยก็ยากได้อะไม่ส้น มันเป็นไอ้นี่เพื่อนๆมันเป็นบอนซี่เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆก็ดูใบสิ มันเป็นลูกไม้นี่เพื่อนๆดูใบเนี่ย ย่างกระยักอะไรของมันเลยก็ไม่รู้นี่นี่นี่แต่ก็แต่ละต้นนี่นี่นี่ดูต้นนี่ ไล่ละห้าหัวไม่เจออีก หัวมีแค่ไหนนี่นี่นี่ นี่ให้ดูต้นนี้โอ้โอ้โอ้เนี่ย เพื่อนๆดูใบสิเนี่ย ยังสวยเลยเนี่ยเห็นเปล่าเพื่อนๆดูนี่อุ๊ย นี่มีหัวแค่นี้นี่เพื่อนๆ ป้าอ้อยก็เอฟมันมาไม่ได้เอฟหรอกท้อนของมันมานี่ใบงิกยังสวยเลย ไส้แจ้วเลยเนี่ยป้าอ้อยก็จะมาปลูกเอามาให้เพื่อนๆดู แล้วก็ต้นที่สอง มันเป็นกอลูกไม้เนี่ย เป็นกอเมื่อในกระถางที่ป้าอ้อยค่ายเพื่อนๆ <laughs> ทีนี้ไอ้นี่มันปลูกอยู่ใน เฮ้ยเนี่ยมันหัวเดียวกันนะเพื่อนๆปฏิโท มันหัวเดียวกันนะ มีอันนั้นเองมีเนี่ยลำต้นมันซี่เหมือนกันเพื่อนๆมันหัวเดียวกัน นี่ ยังสวยไม่เอาแงะกระต้นมันใหญ่สักขนาดนี้เพื่อนๆเอาไว้แบ่งปันเพื่อนๆเดี๋ยวป้าอ้อยเอาไว้ต้นนึง แบ่ง ไม่เอาหรอกมันหัวเดียวกันอุ้ยเพื่อนๆ มันก็ห่วงแหละมันเอาไว้กับไอ้นี้อะไรบอนอะไรของมันว่า ไอ้บอนใบใหญ่ๆด่างๆอ่ะเพื่อนๆ โอ้โหแก้เล็ดแก้เล็ดเพื่อนๆนี่ แบ่งออกมาแล้วซ่องต้น เนี่ยเขาเรียกว่าหมายแยกนอกเพื่อนๆนี่ลูกไม้ให้ดูหัวดูชิ้นเนื้อติดกันมาทั้งคู่ นี่ทรงใบลูกไม้เดี๋ยวป้าอ้อยจะมาปลูกใส่กระถางโอ้ยเหงื่อเข้าตา ต้นหนีป้าอ้อยไม่นานหรอกเพื่อนๆต้นหนีป้าอ้อยจะปลูกใส่กระถางของป้าอ้อยเอง อีซ่องต้นนั้นป้าอ้อยจะอาจจำหน่ายเพื่อนๆเนี่ย รูปร่างเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆมันคือลูกไม้เนาะ รูปร่างเหมือนอยากตีชฎาเลยเพื่อนๆเนี่ยแต่มันไม่ใช่นะพอตีชฎาเขาจะเป็นอีกอย่าง แต่อีกใบนึงเป็นแบบนี้เพื่อนๆอีกใบนึงอย่างนี้โอ้เหลเต้เพื่อนๆนี่ ยักษ์ตีชฎาเขาจะมีสะพานเห็นชัดนะจ๊ะเพื่อนๆแต่อันนี้มันไม่ใช่สะพานนะคือก้านมันจะเป็นเขี้ยวๆลายๆอย่างนี้นะตีชฎาเขาจะมีเส้นสะพานสีดำก้านสีตองอ่อน อันนี้คือลูกไม้นะจ๊ะเพื่อนๆลูกไม้นะลูกไม้ใบยาวเป็นซอกเลยตีชฎาใบไม่ได้ยาวแบบนี้เพื่อนๆดูนี่ดูใบนี้นี่ยาวเป็นซอกเลยเพื่อนเห็นชัดปะวะเดี๋ยวก็นี่ เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอามาปลูกนะจ๊ะนี่ เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้เพื่อนๆ ถ้าคนไหนที่ป้าจอมไว้เพื่อนๆคนไหนป้าจอมไว้เนาะก็พนันก็แงะนอออกมา เขาก็จะมาแยกออกมาแล้วเขาก็จะต้นใหญ่สวยประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะ แยกออกมาต้นเขาก็จะใหญ่สวยประมาณแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดเป็นชิ้นผ้าต้นเขาก็จะซี่แบบนี้ซี่กับซีดต้นก็จะเล็กลำต้นไม่แข็งแรงใหญ่เหมือนที่เราไอ้นี้มันไม่สวยมาเลยอะแหละพูดง่ายๆมันต้องใช้เวลากว่าจะกัดซี่ให้สวยเหมือนหมายที่เราแยกนอกออกมาแบบนี้ นี่ เช่นนี้เป็นต้นโอ้ประทับใจพระโมคคัลลากันนี่ประทับใจจริงๆเลยเพื่อนๆสวย นี่นะจ๊ะเอาละสุดท้าย วันนี้ป้าอ้อยก็คุยกับเพื่อนๆมานานแล้วเนาะป้าอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนพรุ่งนี้ป้าอ้อยก็จะส่งให้อีกแหละข้องอ่ะส่งสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆเช่นว่าสมุทรปราการ สมุทรสาครนครปฐมถ้ามีนะยังไม่รู้จังหวัดไหนมั้ง กรุงเทพเนี่ยเพราะว่าถ้าส่งพรุ่งนี้วันเดียวก็ถึงเพื่อนๆข้อง แต่ถ้าที่อยู่โคราชอยู่ใต้อยู่อะไรก็น่าจะเป็นวันจันทร์พอถ้าส่งพรุ่งนี้ วันเสาร์จะไม่ถึง วันอาทิตย์นะถ้าเกิดเป็นอำเภอเมืองส่งได้นะเพราะไปรษณีย์ไม่ปิด แต่ถ้าเกิดเป็นที่ไม่ใช่อำเภอเมืองอ่ะเข้าที่มีปนอไม่ถึงไปรษณีย์อนุญาตให้อยู่ตามเขตที่แบบชนบทแต่พวกกันเนี้ยเขาจะปิดวันอาทิตย์จ้ะ แต่ถ้าในเมืองเขาจะไม่ปิดเพราะฉะนั้นป้าอ้อยก็เลยตัดสินใจว่าเพราะฉะนั้น ป้าอ้อยก็จะไม่ส่งสำหรับคนที่มีเลข ป้าอ้อยจะส่งพรุ่งนี้ไม่ถึงว่าพรุ่งนี้ป้าอ้อยจะส่งที่มีเลขรหัสไปรษณีย์มี7นำหน้ามี1นำหน้าแล้วก็มี2นำหน้าเท่านั้น เนาะเพราะว่าไปรษณีย์บอกว่าถ้าเกิดมี7มี1มี2นี้ วันเดียวถึง ถ้านอกนั้นก็จะ3วันสูงสุด2 ถึง 3วันเพราะฉะนั้นป้าอ้อยจะดูที่เลขไปรษณีย์เนาะใครเลขไปรษณีย์ตามนี้ป้าอ้อยก็จะส่งตามนี้เนาะเอาละวันนี้ป้าอ้อยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจะขอขอบคุณจากใจจริงๆขอขอบคุณมากๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าอ้อยก็อาจจะยังไม่มีบอนมีชื่อหรือมีชื่อก็อาจจะเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเนาะจะเอามาจำหน่ายให้เพื่อนๆเอามาให้เพื่อนๆแบ่งปันเพื่อนๆนี่แหละแล้วก็จะมีลูกไม้นะลูกไม้กระถาง เท่าเมื่อวานอ่ะมัน10เท่าไรนิ้วแล้วเพื่อนๆ12หรือ15นิ้วอ่ะมีลูกไม้หมาประมาณ5-6กระถาง แล้วต้นของลูกไม้ก็จะต้นประมาณนี้แหละรุ่นเดียวกันแบบนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นต้นที่แบบว่ามีหัวแล้วแบบมันยุบไปแล้วมันโผล่ขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยมีหัวอยู่ใต้ดินแน่นอนเพื่อนๆรับรองของน้องแบงป้าอ้อยไปเอามาวันนี้แต่วันนี้ยังไม่ขายหรอก <laughs> ขายอะไรทุกวันเพื่อนๆแม่ขายวันเว้นวันก็พอ เราจะได้คุยยังไม่ได้มีความรู้ให้เพื่อนๆมั้งเลยวันนี้ก็แบบแบ่งปันความรู้กันแบบนี้ก่อน ใช่ป่ะเนี่ยมันก็จะเสาร์อาทิตย์มันจะติดเยอะไปย่ายวันจันทร์ป้าอ้อยก็จะแพ็คระเบิดระเบ้อ ค่อยๆทยอยไป เพราะไอ้ที่แพ็คได้ทุกวันเนี่ยขายได้ทุกวันเพราะว่าไม่มีงานทำเพื่อนๆงานภาพไม่มีครูเขาติด ป้าอ้อยติดธุระติดงานโรงเรียนอะช่วงนี้เขาก็สอบกันเพื่อนๆ เขาก็สอบแล้วเขาก็พานักเรียนไปอะไรนะไปที่เป็นลูกเสือลูกห้าอะไรนั่นนะ ป้าอ้อยก็เลยไม่มีงานก็เลยเง่าๆคล้ายๆบอลนี้แหละไม่เง่าหรอก มีเรื่องทำทั้งวันขี่รถไปเอาบอลเองเพื่อนรถพ่วงก็เยอะๆนะตัดอ้อย มันดีจังเลยเพื่อนๆเนี่ยจอดตะพืชแหละไม่ส้น ไปจนถึงแหละ ป้าอ้อยก็ขี่จากบ้านไปกลับก็น่าจะประมาณ30-40 กิโลแหละ ไปเอาอะไปกลับมานะประมาณนั้นจ้ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกไปได้เพราะว่าไปตามคันคลองไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนั่นแหละมันละอย่างตลอดไม่ได้เสียหายอะไร ไปให้มันระเบิดระเบ้อ แต่รถอ้อยมันเยอะก็แค่นั้นแหละวันนี้ป้าอ้อยก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้วันเนี้ยป้าอ้อยก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก่านะจ๊ะที่รักกันยืนยงยาวนานแล้วก็ติดตามป้าอ้อยมาเนาะแล้วขอให้ติดตามดูคลิปของป้าอ้อยไปเรื่อยๆอย่าเบื่อนะจ๊ะถ้าป้าอ้อยพูดผิดพลั้งประการใดป้าอ้อยก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะสวัสดีจ้า